อันนี้ต้องขอโทษด้วยครับพอดีหิวนะครับผม เลยรีบกินนะครับ
อันนี้อยู่ เดี๋ยวทัวร์ลง
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับมาเจอกับตั้งใจนะครับในช่อง YouTube ตั้งใจเสริฐขุนทดนะครับผมวันนี้นะครับตั้งใจก็จะมารีวิวของที่ตั้งใจซื้อมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมเนื่องจากว่าตั้งใจเนี่ยได้ไปเที่ยว จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาตอนปีใหม่ครับตั้งใจเนี่ยก็เลยซื้อของมาเป็นที่ระลึกมาด้วยนะนะครับผมแล้วก็ทุกคนอันเนี้ยสำหรับคนที่ ถ้าเกิดทุกคนอันนี้ทุกคนไม่เชื่อทุกคนยังไม่รู้นะว่าตั้งใจเนี่ยก็เคยทำคลิปรีวิวของที่ตั้งใจซื้อมาจากอยุธยาเนี่ยมาแล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปนั้นยอดวิวค่อนข้างน้อยนะเออตั้งใจก็เลยแบบเออมันก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ มันก็ไม่เป็นไรหรอกดูเองก็ได้นะครับผมถ้าสมมุติใครที่ยังไม่ได้ดูใครที่ยังไม่ได้ดูนะใครใครยังไม่รู้เลยว่ามีคลิปนี้เดี๋ยวถ้าเกิดตั้งใจเนี่ยใส่แบบเหมือนอะไรเป็นคลิปไว้เนี่ยนะเป็นคลิปแบบเขาเรียกว่าไงอยู่ในใต้ตรงคำอธิบายใต้คลิปหรือไม่ก็ทำเป็นตัวไอที่อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวตั้งใจก็จะทำให้นะครับผมหรือไม่ก็ทุกคนก็ไปที่ชุมชนนะเลื่อนไปเพราะว่าตั้งใจเนี่ยได้ใส่คลิปนั้นไว้ในชุมชนแล้วนะครับผมก็กดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับครั้งนี้ครับตั้งใจเนี่ยก็ซื้อของมาเนี่ยน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วคือของค่อนข้างเยอะถ้าเกิดสมมตินับเป็นชิ้นนะของเยอะมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนสังเกตด้านหลังโอ้โหห้อยเป็นสำเพ็งเลยนะครับผมเพราะว่าตั้งใจเนี่ย คืออันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะอันนี้ก็ซื้อมาใหม่นะครับผม แต่ว่าความจริงมันไม่ได้ใหม่ทุกคนมันนานแล้วแหละนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ตั้งใจรีวิวสองใบนี้นะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆนะครับผมเดี๋ยวตั้งใจจะมารีวิวสองใบนี้นะครับว่าซื้อจากที่ไหนราคาเท่าไหร่ด้านในเป็นยังไงแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวตั้งใจจะรีวิวให้นะครับและทุกคนอาจถามว่าถ้าเกิดดูถึงนี้ทุกคนอาจถามว่าอ้าวแล้วใบนี้ไม่รีวิวหรอใบนี้รีวิวไปแล้วนะครับผมในคลิปรีวิวของที่ซื้อมาจากโรงพยาบาลรามานะครับผม หลายคนก็คือไปดูกันได้นะครับอันนั้นคือแบบเป็นคลิปที่ตั้งใจเนี่ยรีวิวสองมีรีวิวกับคุณแม่นะเดี๋ยวถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้ว่ามีคลิปนั้นด้วยตั้งใจก็จะใส่เป็นทำเหมือนตัวไอแล้วก็จะใส่เป็นเขาเรียกว่าไง ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวตั้งใจก็จะใส่ไว้ให้นะครับโอเคมาเข้าเรื่องอะไรทุกคน นะครับผม มาสิ่งแรกที่ตั้งใจซื้อมานะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ทุกคน <laughs> ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยไปอยุธยาได้แค่นี้เหรอ ความจริงมันมีอีกทุกคนแต่ว่าอันนี้คือตั้งใจเห็นตั้งใจอะอยากได้เฉย นะครับผมเป็นสติกเกอร์รูปธงชาติไทยครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นวงนะครับ เป็นวงแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นช้างทรงนะครับผมเป็นช้างเผือกที่ทรงเครื่องนะครับ คือเอาจริงก็เหมือนแบบธงถ้าเกิดถ้าเกิดอันนี้คือธงในปัจจุบันใช่ไหมทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดนับจุดแดงเนี่ยแล้วก็เอาสีแดงมาทำเป็นธงทั้งผืนแล้วมีช้างอยู่ตรงกลางก็คือธงของประเทศไทยสมัยก่อนครับผม แล้วก็ด้านล่างก็เขียนว่าไทยแลนด์นะครับนี่ แล้วก็แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสติกเกอร์แปะรถนะทุกคนเออเป็นสติกเกอร์แปะรถนะครับ คือมันก็แต่ว่าถามว่าตั้งใจจะเอาไปแปะรถไหมรถที่มีมันไม่เอาไปแปะทุกคนก็จะแบบเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ตั้งใจซื้อเอง <laughs> ก็ไปพูดอ่อนนะแม่ซื้อให้อ๋อคุณแม่นั่นแหละเออนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือตั้งแต่ซื้อเองนะไอ้ทั้งไอ้สติกเกอร์นี้ แล้วก็มีอย่างอื่นที่ แบบซื้อเองนะทุกคน แต่ว่าบางคุณแม่ซื้อให้นะครับ ก็คือของคุณแม่แหละง่ายๆ <laughs> นะครับผมอ่ะจบไปแล้วผมชิ้นที่หนึ่งครับเป็นสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์แปะรถนี้นะครับ ชิ้นที่สองอันนี้ค่อนข้างสวยหน่อยนะครับ นี่ทุกคนโปสการ์ดนะครับ เป็นโปสการ์ดนะครับผมรูปวัด วัดภูเขาทองหรือเปล่าทุกคนถ้าเกิดใจจำไม่ผิดนะ น่าจะวัดภูเขาทองครับ นี่ สำหรับ ถ้าเกิดใครรู้ว่าเป็นวัดอะไรก็ไปคอมเมนต์ได้ที่วิดีโอ short นะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ตั้งใจมีวิดีโอ short สำหรับให้เมนต์นะนะนะครับผมเดี๋ยวตอนท้ายคลิปตั้งใจจะบอกนะครับ ว่าเป็นวิดีโอ short คลิปไหนนะครับผมเพราะว่า ถ้าถ้าเกิดคลิปนี้ลงไปวิดีโอ short คลิปนั้นก็ต้องลงนะครับผมก็ต้องลงไปแล้วนะครับผมก็ต้องลงด้วยกันแล้วนะก็คือก็จะสามารถไปเมนได้นะครับผมนี่อันนี้จะเป็นโปสการ์ดนะครับ คืออันนี้ตั้งใจคิดว่าเป็นวัดภูเขาทองนะ คิดว่าเป็นวัดภูเขาทองนะครับผม เพราะว่าเจดีย์มันทรงนี้ทุกคนน่าจะคิดว่าเป็นวัดภูเขาทองนะตั้งอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้ก็จะมีเขียนว่าอยุธยานะครับ อันนี้เขียนว่าไทยแลนด์นะครับผม นี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยทุกคนสวยนะ ภาพนี้สวยนะทุกคนสวยมากเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีด้านหลังก็จะเป็นกระดาษเปล่าข้างหลังครับผมก็จะเป็นเปล่าเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนเขียนว่าเป็นภาษาอังกฤษอะ The Puno Thong Pagoda in the Ancient Remains of Ayutthaya Province Thailand เป็นภาษาอังกฤษทุกคนแต่ว่าใจแปลไม่ออกนะคืออ่านได้ผมแต่ว่าใจก็ไม่ได้ว่าอ่านไปขนาดนะก็อ่านพอที่จะอ่านได้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่ใส่รูปนะเพราะว่ามันมันเป็นกรอบอ่ะอืมนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเขียนข้อความนะครับ เป็นสำหรับเขียนข้อความนะครับผม อันนี้มีโลโก้อ่ะไทยศิลป์นะครับผม อันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับ ถามว่าซื้อมาน่าจะเอาไปเขียนให้ใคร ไม่ได้เขียนให้ใครนะทุกคน อันนี้คือซื้อเป็นที่ระลึกเฉยๆนะ เดี๋ยวเก็บใส่ซองใสก่อน เก็บใส่ซองก็สวยนะ ก็คือเป็นที่ระลึกนะครับผม อันที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นแมกเนตติดตู้เย็นนะผม แต่ว่าอันนี้คือสาเหตุที่ไม่ได้เอาใส่ซองมา คือใจแกะซองนะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็คือที่งัดกันเอา เอาแม็กมางัดลูกแม็กนะ คือเขาเขาติดแม็กมาทุกคนนะใจก็ต้องเอามางัดลูกแม็กนะผม เออก็เสียเวลา ก็เสียเวลานะนะผมก็เลยแกะออกมาแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ รีวิวเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นแมกเนตติดตู้เย็นนะครับ รูปวัดชัยวัฒนารามทุกคน สวยมากนะครับ ดูสิ โอ้โห สวยมากเลยอะ นี่ทุกคนอันนี้เป็นแมกเนตนะ ด้านหลังก็จะเป็นติดตู้เย็นนะผมสำหรับใครที่เคยแบบมีแมกเนตติดติดตู้เย็นที่มันจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยทุกคน ทุกคนก็จะรู้ว่าไอ้ข้างหลังอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยเหมือนกันด้านหน้าเลยแต่แค่ว่ามันจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผม นี่ นี่เป็นด้านหน้า สวยนะ นะครับผม ถึงแม้อันจะอันเล็กมันก็สวยนะครับ อันนี้มีเขียนว่าวัดชัยวัฒนารามเป็นอังกฤษทับศัพท์นะครับผม แล้วก็มีคำว่าอยุธยาไทยแลนด์นะครับ ทุกคนทุกคนสังเกตดิ อันเนี้ยคือวัดชัยใช่ไหมครับคนดูที่น้ำดิโหมันสะท้อนเงาวัดชัยอ่ะสุดยอดมากทุกคนสวยนะ เอาจริงสวยจริงๆนะทุกคนครับ นี่ครับผมอ้าวลืมบอกไปเลย คืออันนี้เนี่ยซื้อที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับผม อันนี้ซื้อที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับ ส่วนสติกเกอร์กับโปสการ์ดเนี่ย ซื้อที่วัดมหาธาตุนะครับผม มาชิ้นต่อไปเลย อันนี้ถ้าเกิดทุกคนดูว่ามันเป็นลายอะไร ทุกคนก็อาจจะรู้แหละว่าซื้อที่ไหนนะ จริงๆนะครับผม แดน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 นี่ครับผม อันนี้ถามว่าพี่ไปเอาเศษปูนแกะสลักมาเหรอ ไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือแมกเนตติดตู้เย็นนะครับผมนี่ เขาแกะคือตั้งแต่ดูเนี่ยข้างหลังเหมือนปูนนะเนี่ยเป็นปูนอ่ะเหมือนเป็นปูนทุกคนมันสภาพมันเป็นปูนนะ เนื้อเนื้อมันเป็นปูนทุกคนแต่ว่าเขาเหมือนเขาแกะสลักนะครับเขาแกะสลักออกมาเป็น เหมือนเศียรพระนะครับ ที่โดนรากของต้นโพเนี่ยหุ้มไว้นะผม ก็คือเป็นเลนก็คือเป็น จุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญของวัดมหาธาตุทุกคนก็แปลว่าถ้าเกิดอันเนี้ยเขาแกะสลักเป็นเหมือนวัดสำคัญของจุดของวัดมหาธาตุนะครับผม ก็แปลว่าเราซื้อที่ วัดมหาธาตุนะครับผม ซื้อที่เดียวกับโปสการ์ดแล้วก็ติ๊กเกอร์เลยนะครับผมนี่ ด้านหลังเป็นเป็นแม่เหล็กติดนะครับผม แบบนี้ด้านหน้าก็สลักแกะสลักเป็นเศียรพระแล้วก็มีรากต้นโพหุ้มอยู่นะครับผม โอเคสำหรับชิ้นต่อไปอ่ะคือชิ้นสุดท้าย แต่ก็ยังไม่สุดท้ายหรอกเพราะมีชิ้นหนึ่งที่เดี๋ยวตั้งใจก็จะทำเป็นช็อตตามมานะครับผม ชิ้นสุดท้ายของเรา อันนี้จะดูมีความรู้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของกัน ชิ้นสุดท้ายของเราก็คือ นี่ครับทุกคน อันนี้ครับคือหนังสือนะครับ เป็นหนังสือนะครับผมเกี่ยวกับเครื่องทองสมัยอยุธยาทุกคน นี่นะครับ หนังสือกับเครื่องทองสมัยอยุธยา ด้านในนะครับ จะจัดก็จะมีนะครับผมเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงแสดงประวัติที่มาของเครื่องทองรวมถึงแบบเขาเรียกว่าไง แบบเป็นศิลปะสมัยไหนอะไรแบบนี้นะครับ คือถ้าตั้งใจจะบอกว่ามันรวบรวมอะไรบ้างมันก็โอ้ไม่น่าจะไหวนะทุกคนเพราะว่า อันนี้มันก็บางทีก็บอกไม่ต่างกันไงบางทีก็นี้ก็จะมีเป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าไงมันก็ถ้าเกิดเอาแบบหลักๆเขาก็จะรวบรวมจำพวก เออเขาเรียกว่าไงที่มา แล้วก็ เป็นศิลปกรรมศิลปกรรมพุทธศตวรรษไหน ยุคของใครยุคอย่างเช่นเป็นเจดีย์ทรงอย่างเช่นเป็นศิลปะขอมศิลปะลพบุรีศิลปะอู่ทองแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนเขาเรียกว่าไงว่าสร้างยังไงแกะสลัก อะไรพวกนี้นะครับการสลักกะกะอะไรหรือการอะไรกันค่ำนะครับผมก็จะมีการ บอกนู่นนี่นู่นนะครับว่าการแกะสลักทองนะครับผม เอาจริงเล่มนี้เนี่ยถือว่า น่าถือมีประโยชน์นะ คือถามว่าเล่มนี้เนี่ย ซื้อที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดใครเคยไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาจะรู้นะครับว่าที่นั่นจัดแสดงอะไร อ่ะสำหรับใครที่ไม่เคยไปเดี๋ยวเดี๋ยวใจบอกก่อนแล้วกันนะเอออันนี้ขออนุญาตบอกเลยนะทุกคนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับจัดแสดงเครื่องทองอยุธยาที่ขุดเจอในกรุวัดต่างๆและจัดแสดงจำพวกโบราณวัตถุนะครับผมของอยุธยานะครับ ซึ่งตั้งใจก็ไปซื้อเล่มนี้มาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับผมนี่ อันนี้คือซื้อจากพิพิธภัณฑ์นะแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าที่ร้านหนังสือมีขายหรือเปล่านะอืมนะครับผม นี่อันนี้คือแต่ว่าตั้งใจซื้อจากพิพิธภัณฑ์นะนะครับผมถามว่าชิ้นสุดท้ายเนี่ย ที่จะเอามารีวิวเนี่ยเป็นอะไรอันเนี้ยคือตั้งใจขอบอกบอกตรงนี้นะว่าคืออะไรนะผมว่าตั้งใจไม่มี สิ่งของที่เป็นของจริงนะ ที่แบบไม่ไม่ได้ว่าแบบไม่มีคนคือมัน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 ไม่ได้อยู่กับตั้งใจอะนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดตอนเย็นเดี๋ยวตั้งใจจะทำคลิปนะครับลงให้นะครับผมโอเคนะทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็ตั้งใจเนี่ยจะขอบอกนะว่าสิ่งของที่ตั้งใจจะทำคลิปช็อตลงตอนเย็นเนี่ยก็คือ เข็มกลัด นะครับผมก็คือเข็มกลัดนะที่ซื้อมาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะผมเป็นเข็มกลัดนะมีลายด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูเนี่ยก็อดใจรอหน่อยนะครับผมเดี๋ยวตั้งใจจะทำคลิปลงให้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับตั้งใจนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของตั้งใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ